ครับพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่ก่อน
เอาวันนี้ตามคำเรียกร้องพี่น้อง <laughs> อยากเห็นนั่นพ่อปู่อุ้มหลาน พอดีแล้วขึ้นมาเล่นน้ำพอดีครับ <laughs> เบิ่งกันนะ
ไปเลยละนั่นยิ้มมัน
เบิ่งพี่น้องนี่เอาตามคำเรียกร้องพี่น้อง <laughs>
ตัวกัน ตัวมันหลุดมือได้นี่โอ้ยหลานกู
อันพ่อว่าอันคือย่ายบ่เจ้าว่า
มันใหญ่ตะกอนจังสิอุ้มได้นั่นล่ะ
<laughs> อันนั้น
ตอนนี้มันก็อุ้มมันสิหลุดมือเลยนี่
บ่พ่อว่าคือย่ายบ่คืออีแม่เฮาเนาะ
เออ เออเออเนี่ยคือได้
เอายิ้มมาแล้วยิ้มแข็ง อันนี้พ่อแม่พี่น้องขอมาเด้อว่าย่ำใดเห็นปู่อุ้มหลานจักเที่ยวนะ
กูนั่นอุ้มบ่เป็นน้อยจังซี่ให้มันใหญ่ก่อน
แม่น ครับให้มันใหญ่ก่อนเนาะพ่อเนาะ
หลุดมือ
จับมาหนึ่งสามเถื่อ
แม่นเรามาเบิ่งตลอดพี่น้อง
เออ นั่นดีละ
เอามื้อนี้เห็นบ่นี่ล่ะเพิ่นอุ้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยจังซี่อุ้มมันสิพาหลุดมือตัวเนาะ
ตามคำเรียกร้องพี่น้อง
ไม่ไงท้องบัดนี้ฮะ
เออ
เอาหอมหลานจังหน่อยกันนะอ้างพี่น้องจะคำแน่
ทำยังไง
เอาหอมเลยหอมเลย <laughs> ข้ามเอาสุดเด้อ <laughs> เอ
ยิ้มยิ้ม้
ยยิ้มแข็งเลยเห็นว่าพี่น้องพอปู่อุ้มมันยิ้มแมวงันเนี่ย
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
เออ เพื่อนเพื่อน <laughs> เอาบัดนี้
กูอุ้มบ่อันใดใหญ่ก่อน
ครับยังอ่อนอยู่นะว่าเนาะ
หลุดมือปก
ว
ครับครับ
ย่านหลุดมือเอ้า
าย วาย
ให้พี่น้องมันชื่นใจมันอยากเห็น
เออจะเป็นผู้ให้ค่ะเอ
ไอ้ลาอุ้มบ่ได้
อ
<laughs> ครับครับครับ
บ่เคยอุ้มเด็กน้อยปานนี้
ครับครับเอาโอเคพี่น้อง
เออ
ให้พี่น้องเฮา หลังจาก พอปู่มาอุ้มหลาน วันนี้กับน้องม่อนกับที่พายางรับแดดอ่อนๆพี่น้อง ว่าเขามีฮอตแดดซ้ำพี่น้อง ช่วง5 โมงแลงครับตอนนี้ครับ มึงต่อพอ ตีน้ำบ่อกุ้ง ฉะนั้นวันไหวเลยครับผม พาพี่น้องย่างชมวิวทิวทัศน์พาน้องมาหน้ามาหายาง รับอากาศดีๆยามแลงครับผม พูนพอแหลมก็กำลังให้อาหารกุ้งครับพี่น้อง พี่น้องคนแนะนำว่า ยามมื้อเช้าแดดอ่อนกับยามมื้อแลงแดดอ่อนพาน้องมาหน้าออกมาย่างรับเนี่ยเด้อ มื้อนี้ว่าจะมาย่างยามแลงบัดครึ้มพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกัน พ่อปู่ให้อาหารกุ้งกันไป ครับผมมึงพี่น้อง ตีน้ำสนั่นหวั่นไหวแล้ว บรรยากาศดีครับผม เป็นน้องมาหน้ากับแม่เพิ่น มุมอากาศดี มึงปลาข้าวโพดเท่านะพี่น้อง หลังจากตะพอมัน ตัดแล้วก็ มีโครงการปลูกหยังอีบุครับบัดนี้ เบี้ยบักหุ่ง ก็น่าก็ได้กินย้อนนะพี่น้อง เอ้ยคนน้อยมานอนคักแต่เนาะ <laughs>
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
ใส่ เอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย เอ้ยก็ไปยิ้มคักแท้ ฮะ <laughs> พี่น้องรัก แต่พี่น้องต่างย่างชมวิวนำกันครับผม คุณตาพอ อยากมันมาอุ้มหลานนะเพิ่นก็มาให้อาหารกุ้งเพิ่น <laughs> เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆ
แดงน้อยไปใส่แดงน้อย
พูนพ่อปู่เพิ่นนั่งเพิ่น โอ้ลูกน้องเพิ่นมาเอาอาหาร <laughs>
น่าเอ้ย
เออ <laughs> ย่างมาเล่นน้ำปูตารางครับ
เอ้ยยิ้มได้อีกกันนะมา
<laughs>
ไอ้ยิ้มได้อีกกันนะมา
เอา <laughs> โอ้เพิ่น
ไอ้ยิ้มได้อีกกันนะมา มือนี่
ผู้บ่าวมาเอาอาหาร
มือดำมันถือคนดอกเอาถือผ้าเอา
เอาไป
เออเอา
เจ้าเอ้า เอาบาดนี้
<laughs>
ดูประกาศจริงล่ะ
เพราะมันเป็นตุ่ม
อืม
มันเป็นฟดบ่หรือเป็นอีหยัง
มันฮ้อนหลายมันทาแป้งมันไป
มัน เออ
ก็
อากาศเนาะพ่อเนาะ
น้ำ กันมีกันมี
แดดมันร้อนพี่น้อง
เป็นหยัง แต่ว่าผิวเล็กน้อยมันถือ
แม่นบ่
มันอ่อนเนาะ
มันอ่อนมันถือจังเชี่ยเข้มๆสิถือบ่ได้เลยนี่
อืมครับ โอ้
ถือบ่ได้เลย
พี่น้อง
เอารับอีกอ่ะ
<laughs> อยู่ในมือปู่ก็รับอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
สาวดัน .com
ยิ้มดูยิ้มอีกนะเอายิ้ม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 
เออยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งบ่เคยเห็นนะว่ามันเด็กน้อยส่ำนี้เขาสิเห็น
มันสิหลุดมือมันสิถือเข้มถือเหี้ย
บ่เห็นง่ายเนาะประมาณ2เดือนดิจังสิเห็นแม่นบ่
โอ้ยมันก็จังซี่เนาะมันคงสิทันได้พอเดือนบ่ได้เดือนได้ไป
เนาะ
ได้แล้ว
เดือนกับ เดือนละ3-4วันนี่มั้งโอ้เดือนหาเดือนอาทิตย์ละมั้งเนาะมนเนาะวันที่ 9เนาะ
ก็ได้ 3-4 เดือนพุ่นแล้วมันยัง
โอ้ครับครับครับ
ข้อแข็งเอ้า
เอาให้พี่นะลูก
เอายังให้แล้วบัดนี้
ให้ยัง
เฮ้ย
เออ
เฮ็ดเอเล่อยู่
ที่ผู้อุ้มบ่ได้ย่านหลุดมือ
เฮ้ย
เออ
ตัวใหญ่อุบาทด้านหลุดมือ
เออมันยังอ่อนอยู่
เฮ้ยแล้วนายก็ลงมาเอา
<laughs>
ยิ้ม
ยิ้ม
นั่น
ยิ้ม
มันพี่น้องยิ้ม
แล้วยิ้มคือมีต้องเลย
ยายท้องอย่างมีรักยิ้มคือยายทอง
<laughs> ยายท้องนี่คือแม่บ่าวเพชรนะครับ เออ เออ ให้พ่อให้อาหารกุ้งบ่ เออครับครับ ย่างลงมาเล่นน้ำพ่อที่ตารางครับ นี่แหละเพิ่นอยู่พี่น้อง รถใหญ่มันก็มีขี่ คันหนึ่งจักรยานคันหนึ่งแล้วก็สามล้อเฮาน่ะซาเล้งเฮานี่แหละเฮียนเพิ่นอยู่ครับ เวลาไปบ่มหุ้งต้นนั้นก็น่าหนาวมันขึ้นหลายคักนะบ่ พี่น้องนำมาพี่น้อง
เต็มต้น
พี่น้องมุมหุ้งครับหุ้งพี่น้อง เผลอเขาเดียว มีผู้กินหลายเต็มต้นนี่ล่ะ แม่นบ่าวเพชรนี่นะมาเอาไปกินนี่ อันนี้เครื่องอันนี้ก็คือเครื่องอันนั้นเด้อพี่น้อง อันนี้มีพี่น้องมันสงสัยว่ามันเครื่องหยังนำบ่าวเพชรไปนะเครื่องนี้คือเครื่องดูดน้ำจับกุ้งนะครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ตัวนี้มันก็เลยมีหวัดหญ้าอิหยังขึ้น ครับ คือเบิ่งเอาไปสูบหน้าบ้านเฮานี่ว้าย <laughs> เบิ่งต้นบักหุ่งนะครับ ถ้าช่วงนี้มันหกอยู่ นี่ก็ทางเข้ามา ที่เรามาเก็บผักกับแม่หมอนนั่นนะครับ ออกไปถนนกับบ่ไก่เด้อพี่น้อง บนถนนนี่มารถเรียนอยู่มัน ไปย่างกลับบ้านเรา ไปพี่น้องเฮา กลับบ้านเฮา กระนำเฮาพุ่นละ แดงน้อยติดเซิงจะไปทางใดบ่เห็นอดสน ปกติซ้ำนี่เพิ่นลงมาเล่นน้ำเฮาแล้ว แต่วันนี้เพิ่นบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องมันติดแม่เซิง ตื่นเช้ามาหาก็บ่เห็น ติดผู้สาวจะไปทางใดบ่โอ้ยยามมาแลงมันยังกลับมา คุณก็นำเฮา
กุ้งใหญ่นะบ้าบอล
ก็ใหญ่แน่นะ นะพี่น้อง อากาศดีๆยามค้าแรง หมดฟาร์มนี่มีแต่เฒ่าพ่อครับอันบ่าวเพชรกับน้องมุ่นนี่นะครับ ไปย่างกลับบัดนี้เฮา ไปพี่น้องเฮาครับ ไปพี่น้อง <laughs> มาสามแม่ลูก
จ้าเอพี่น้องจ้า
<laughs> ไปพี่น้องเฮาย่างกลับ
ใครคิดถึงมานาเอ่ย
มีแค่นี้เนาะล่ะชีวิตเฮาก็ได้
ใช่แล้วครับ
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อีกสมาชิกอีกผู้หนึ่งก็จักไปไส
นอน
<laughs> ติดแม่เซิง
นอนบ่หรือไปเลย
เว้ยนอนใครตัวครับไปนำโตเมียทางไหนบุ เอาทั้งพี่น้องเห็นบรรยากาศนำ เห็นไหมพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่าวเพชรไทยกล้องหนานะครับ หนากับใหญ่ๆเนี่ย พี่น้องเมืองบรรยากาศขากลับ มานาเอ้ย จังไดก็ขอขอบว่าขอบใจพี่น้องที่เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็เฮาก็ ทำคลิปขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้ว จังไดก็ฮักกันแพงกันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮามันก็ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้ อะไรแก ยังรู้พลั้งพี่น้อง ให้กำลังใจกันให้โอกาสกัน
มันบ่ฮู้จักปานใดดอกสั่งผักสั่งไข่อย่าง
สู่ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเบียดกับสาวมวลกับน้องมานากันให้กำลังใจพี่น้องกันเนาะล่ะเนาะ พี่น้องเฮ็ดงานการหยังบ่ว่าเฮ็ดหยังในชีวิตในโลกใบนี้กัน ขอให้ฮักกันขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ฮักกันแพงกันทั้งชีตลอดไป ฮักกันคือปั้นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
รักกันไว้เถอะ
แม่น
เราเกิดร่วมแรงไทยกับลาว
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังเครียดยังขมให้ ครอบครัวสาราบริสารเฮาขอให้กลับมาฮักกันเด้อพี่น้อง มองกันได้สิ่งดีๆสร้างกันไปก็ไม่ได้เป็นศูนย์พี่น้อง ฮักกันเท่านั้นที่จะเป็นเก้าครับผม ยิ่งสร้างยิ่งเป็นศูนย์นะล่ะเนาะ
จ้ะ
บ่ได้มีความหมายหยังครับผม
เป็นศูนย์เป็น 10
ใช่ ยิ่งสร้างกันเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นศูนย์ครับ ยิ่งรักกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเก้า <laughs> เหมือนวันเกิดน้องมานาเลย
วันที่9เดือน9มาบอก
ครับ
วันที่9เดือน9เหรอลูก
<laughs>
เกิดวันจันทร์
ใช่แล้ว
คนอะไรเกิดวันจันทร์
สำหรับคลิปนี้ก็ที่ เอาไว้ซ้ำนี่นะล่ะเนาะ ไว้พอไม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เฮ็ดตามคำเรียกร้องพี่น้องว่าถ้าน้องมานาออกไปย่างเล่นแถวบ่อละไทยเบิ่งแหน่เด้อบ่าวเพชรสาวมน
จ้า
บ่าวเบียก็จัดได้ตามคำขอครับผม อาจจะมีสาระแนวบ่มีแน่ก็เบิ่งให้ผู้ความบันเทิงให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย